จงรับคำสั่งสอนของข้าพเจ้าแทนเงิน และจงรับความรู้แทนทองคำเนื้อดี เพราะปัญญาดีกว่าทับทิม และทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนา เปรียบเทียบกับปัญญาไม่ได้เลย สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ มาจากหนังสือไฟของพระเจ้า ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ ดำเนินในความเชื่อต่อไปแม้ถูกข่มเหง คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ คนที่ไปกับไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นนะคะ มักจะถูกพวกนิกายต่อต้าน และอาจจะถูกออกจากนิกาย เพื่อนผู้รับใช้ด้วยกันอาจจะต่อต้านเรา และไม่อยากให้เรามาคริสตจักรอีกต่อไป เราจะยอมรับได้ไหมคะ เวลาที่นักเทศน์ เทศน์แล้วคนร้องไห้ คนคิดว่าเขาเทศเก่ง แต่พอเวลาคนหัวเราะ กลับรับไม่ได้ ที่จริงนะคะ น่าจะให้คนชื่นชมยินดีมากกว่าร้องไห้ เราอาจจะถูกไล่ออก เราอาจจะถูกด่า แต่เราต้องเตรียมให้พร้อมที่จะพบสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ ในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สามข้อที่สิบสองได้กล่าวไว้ว่า แท้จริงทุกคนที่ตั้งใจจะดำเนินชีวิตตามทางพระเจ้าในพระเยซูคริสต์จะถูกข่มเหง ในพระคัมภีร์ได้เขียนไว้อย่างชัดเจนว่า ทุกคนที่ตั้งใจจะดำเนินชีวิตตามทางพระเจ้าจะถูกข่มเหง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูด หรือสิ่งที่คนเหล่านั้นกระทำกับเราก็ตามนะคะ แต่เราต้องยืนหยัดและมั่นคง ดำเนินอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าต่อไป เพราะแม้แต่พระเยซูคริสต์นะคะ พระบุตรของพระเจ้า ก็ยังโดนข่มเหงยิ่งกว่าใครๆเสียอีก และพระองค์ยังทรงตรัสอีกว่า ศิษย์ไม่ใหญ่ไปกว่าครู เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราต้องเผชิญ พระองค์ได้ทรงเผชิญมาก่อนหน้าเราแล้วนะคะ คุณผู้ฟังที่รักคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเยซูคริสต์ที่ทรงเป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตที่ติดตามพระองค์อย่างเอาจริงเอาจัง ถึงแม้ว่าพระองค์จะถูกผู้คนมากมายนั้นข่มเหง คนด่า เยาะเย้ย ถากถาง แต่พระองค์ก็ยังทรงมั่นคง และดำเนินชีวิตของพระองค์อยู่ในน้ำพระทัยของพระบิดา ขอที่ลูกนั้นจะเป็นอย่างพระเยซูคริสต์มากขึ้นในทุกๆวัน และไม่ท้อแท้ท้อถอย แม้จะถูกข่มเหง แต่จะมีชีวิตที่ติดตามพระองค์อย่างเข้มแข็ง อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ